รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดช้างเผือกพิมพ์พุทธกวักนะครับพิมพ์พุทธกวัก พุทธกวักจะมีสองพิมพ์นะครับมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ วันนี้ตัวอย่างที่เจมาให้ชมกันนะครับเป็นรูปหล่อพุทธกวักใหญ่นะครับของหลวงพ่อทบ จัดสร้างแจกที่วัดช้างเผือกในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับองค์นี้เป็นเป็นเป็นพระที่เป็นพระที่สวยมากๆเลยนะครับน้ำทองนะครับทั้งน้ำทองนะครับหน้าตานะครับเป็นรูปหล่อที่ค่อนข้างไม่ค่อยพบเจอนะครับพุทธกวักพิมพ์ใหญ่นะครับจะไม่ค่อยเจอเลยนะครับสวัสดีพี่พี่สาโรจน์ด้วยนะครับเจก็ตามเก็บทุกรุ่นเลยนะครับผมก็เช่าทุกรุ่นเลยเพราะว่ารูปหล่อ รูปหล่อของหลวงปู่ทบนะครับจะเป็นจะจัดว่าเป็นรูปหล่อโบราณยอดนิยมในวงการนะครับเขานิยมมันทุกรุ่นเลยนะครับเยอะไหมพี่ พระบางรูปบวชยังสร้างหลังหนึ่งยังไม่สำเร็จเลยนะแต่หลวงปู่บารมีท่านเนี่ย สร้างอุโบสถเกือบยี่สิบหลังแล้วก็กล้าพูดเลยว่าเป็นเกจิคณาจารย์รูปเดียวนะที่พระรูปหล่อท่านเนี่ยมีราคาแพงทุกรุ่นพี่พี่ว่าผมพูดจริงไหมเป็นรูปส่วนมากเนี่ยเซียนเขาไม่ค่อยขายกันหลวงพ่อทบเนี่ยนะครับส่วนมากเขาจะเก็บกันนะครับส่วนมากก็จะเป็นรูปหล่อทรงนี้นะครับ หลวงพ่อทบส่วนมากก็จะเป็นรูปหล่อทรงนี้นะครับเนี่ย เป็นนั่งสมาธินะครับแต่ว่าที่ที่เป็นพิมพ์พุทธกวักเนี่ยจะมีแค่พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่เจตัวอย่างมาให้ดูวันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ไอ้น้องน้ำมันจะรู้ดีเพราะว่ามันมันเก็บพระสายหลวงพ่อทบหาแท้ยากนะครับ <coughs> หาแท้ยากนะครับหาแท้ยากแล้วพระหล่อเนี่ยไม่ได้ว่าสวย จะมีผิวไฟมีน้ำทองแบบนี้ทุกองค์นะครับพระหลวงพ่อทบเนี่ย ที่สุดเลยคือเขาเรียกว่าท่านเหนียวอยู่แล้วนะครับ เหนียวก็เหนียวมากนะครับแต่เจเคยบอกว่าพระท่านนะครับส่วนมากมีแต่ผู้ใหญ่นะครับ แขวนบูชานะครับพระท่านเนี่ยจริงๆเป็นท่านเป็นพระเมตตานะครับหลวงพ่อทบเป็นพระเมตตามากนะครับเป็นพระเมตตามากๆอย่างอย่างพิมพ์พุทธกวักเนี่ยคือคนที่เขารวยเขาเป็นเศรษฐีเนี่ยเขาจะนิยมบูชาพิมพ์นี้นะครับในเรื่องทำมาค้าขายทำมาหากินทำธุรกิจนะครับพุทธกวักเพราะว่าเจอ่ะไปกราบหลวงปู่ทบทุกปีนะครับผมไปกราบทุกปีเลยนะครับไปที่วัดช้างเผือกนะครับวัดนี้แหละเนี่ยไปวัดนี้แหละนะครับผมไปทุกปีนะครับปีนี้ผมก็ไปผมไปทุกปีนะครับ ผมไปทุกปีนะครับ วัดช้างเผือกเป็นอีกวัดหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็มีความสำคัญมากเป็นอีกวัดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าดวงจิตสุดท้ายเนี่ยหลวงปู่ทบเนี่ยท่านมรณะที่วัดนี้นะครับ ก็คือก่อนที่ท่านมรณภาพนะครับหลวงพ่อทบมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับช่วงปี หนึ่งห้าหนึ่งหก เนี่ยท่านเริ่มกลับมาอยู่วัดช้างเผือกนะครับ ตามคำสั่งของอาจารย์ท่านนะครับอาจารย์ท่านเคยสั่งเอาไว้ว่าอย่าทิ้งวัดช้างเผือกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นวัดร้าง ร่างท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ สังขารสรีระร่างท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อย ปัจจุบันอยู่ที่วัดช้างเผือกผมไปกราบทุกปีนะครับผมไปกราบทุกปีผมเคยบอกว่าพี่ๆพี่ๆมีโอกาสเนี่ยอย่าลืมไปวัดช้างเผือกนะครับได้ไปกราบเนี่ยเป็นบุญมากๆนะครับได้ไปกราบหลวงปู่ที่วัดช้างเผือกหลวงปู่เนี่ยสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับเหมือนคนนอนหลับเฉยๆนะเหมือนคนเนื้อหนังเส้นผมอะไรพวกเนี้ยเล็บเล็บเหมือนคนเลยนะครับเหมือนคนยังมีชีวิตอยู่เลยไอ้น้องน้ำมันจะรู้ดีเพราะไอ้น้องน้ำมันเกิดเพชรบูรณ์ไอ้น้ำมันเป็นคนเพชรบูรณ์เนี่ยแท้ๆเลยนะครับมันจะรู้ดีนะครับพระเครื่องของหลวงปู่ทบเนี่ยเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าพี่ไปพื้นที่นะ พี่ไปถามถามเช่าเขาเขามองหน้าเลยนะคนเขามองหน้าเลยเพราะเขาไม่ขายคนเขาห่วงมากเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับพระหลวงพ่อทบเนี่ยคนพื้นที่ห่วงมากนะครับห่วงมากๆเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยเจอนะครับ พระก็เลยไม่ค่อยเจอนะครับใช่เนาะพี่เนี่ยขนาดพี่สาโรจน์ยังบอกเลยเขานิยมทุกวัดแพงทุกวัดคือจะมีสักกี่รูปอะที่ทำได้อะแล้วพระหลวงพ่อทบนะ จะหาที่น้ำทองอย่างเงี้ยเนี่ย พระหล่อเนี่ยเวลาเขาดูสวยเนี่ยเขาดูที่น้ำทองถ้าพระเหรียญก็ดูผิวเหรียญใช่ไหมพี่แต่ถ้าพระหล่อปุ๊บเนี่ย พระหล่อเนี่ยเขาดูที่น้ำทองพระใช้ไม่ใช้พระสวยไม่สวยเขาดูที่หนึ่งคือหล่อมาสมบูรณ์นะครับ หล่อมาหน้าตาติดไหมนะครับดวงตาหลวงปู่ติดไหมจมูกปากนะครับหูสองข้างติดไหมมือแขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับติดไหมนะครับ แล้วทีนี้ความสวยเราก็จะมาดูกันที่ผิวและ ผิวพระหล่อแล้ว นะครับ องค์นี้เจบอกเลยว่าเป็นองค์ที่สวยมากๆนะ เป็นองค์ที่สวยมากๆแล้วรุ่นเนี้ย เขาไม่ค่อยเจออยู่แล้วเพราะว่าคนมีเขาเก็บหมดไม่มีใครไม่ใฝ่ฝันพระหลวงปู่นะครับเก๋มาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับพระหลวงปู่ทบเนี่ยนะครับเก๋มาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับปีนี้ผมก็ไปเขาเรียกว่าไปกราบหลวงปู่อีกนะครับครับสวัสดีพี่ยานภัทรนะครับ คนที่มีพระหลวงพ่อทบรุ่นนี้นะแทบจะนับชีวิตคนเลยอ่ะคือเขาสร้างไม่เยอะจริงๆนะครับ หลวงพ่อทบพุทธกวักเนี่ยโดนยิงเข้าหัวหมวกเป็นรูเลยนะครับโดนยิงเข้าหัวหมวกทหารเป็นรูเลยอ่ะแขวนรุ่นจิโกแขวนรูปหล่อหลวงพ่อทบรุ่นจิโกวัดช้างเผือกเหมือนกันนะครับแต่จิโก จิโกจะสร้างไล่เลี่ยกัน ถ้าพุทธกวักนี่สร้างปีหนึ่งหกถ้าจิโกสร้างปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยแล้วว่าฟุกไหมล่ะของจริงไม่มีคำว่าฟุกครับหลวงพ่อทบนี่แน่นอนเลยนะครับแน่นอนเลยวันนี้ก็เผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้นำพระเครื่องนะครับพิมพ์พุทธกวัก <coughs> ที่ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับในพระเครื่องของสายหลวงพ่อทบธรรมปัญโยนะครับก็มาเผยแผ่รุ่นนี้เป็นหล่อตัดช่อนะครับ เป็นหล่อตัดก้านช่อไอ้น้องน้ำยกมือไหว้เลยนะครับเห็นหลวงปู่กี่ทีก็คือปิติศรัทธาเลยนะครับน้ำนี่แทบลงไปกราบเลยนะเห็นพระหลวงปู่ทีไรนะครับพระเนี่ยเป็นหล่อประกบนะพี่ พระหลวงปู่เนี่ยส่วนมากสร้างเป็นหล่อโบราณก็จะเป็นหล่อประกบนะครับเวลาดูด้านข้างจะเป็นหล่อประกบสวัสดีพี่ณรงค์เวชนะครับ สวัสดีพี่พี่เป็นหล่อประกบนะครับแล้วก็จะตัดก้านช่อนะครับตัดก้านช่อแล้วก็ตะไบนะครับเนี่ยพระมีรอยยุบตัวนะครับ เวลาดูตูดเหมือนอาจารย์แจ๊ะเหมือนเหมือนไลฟ์ที่แล้วที่ผมอธิบายอาจารย์แจ๊ะนะครับเวลาตัดก้านช่อแล้วจะมีรอยยุบๆนะครับแล้วก็จำเบอร์ตะไบนะครับ เบอร์ตะไบก็จะเป็นตะไบหยาบๆนะครับเบอร์ตะไบก็จะเป็นตะไบหยาบๆแต่อันนี้มันเลี่ยมมันแล้วจะส่องยากนิดนึงนะครับ ก็พอมองเห็นอยู่นะครับเบอร์ตะไบนะครับ จำพิมพ์จำการ การตัดช่อนะครับ จำร่องประกบการสร้างนะครับแล้วก็มาดูที่ผิวพรรณวรรณะนะครับผิวพรรณวรรณะก็เป็นพระหล่อนะครับ พระหลวงพ่อทบเนี่ยผิวจะเป็นมะละนะครับ หรือที่บางคนเขาจะเรียกผิวตกทรายนะครับผิวตกทรายนะครับคือบางองค์อ่ะก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะพี่บางองค์ถ้าเกิดว่าสวยน้อยกว่านี้นะครับ อ่าบางองค์ถ้าเกิดไม่มีผิวไฟไม่มีน้ำทองก็แท้เหมือนกันได้นะครับแต่ถ้าพี่ๆเจอพระเยอะๆเหมือนผมอ่ะพี่จะรู้ว่าพระหลวงพ่อทบเนี่ยถ้าเป็นน้ำทองเป็นผิวไฟเนี่ยคือที่สุดน้ำทองกับผิวไฟนี่คือหายากจริงเห็นร่องแก้มไหมพี่มีจุดดำๆเห็นไหม ร่องกวดนะครับ เขาเรียกว่าร่องกวดเดี๋ยวผมจะไปทำป้ายไว้ที่วัดช้างเผือกนะครับ ผมมาได้บทอาราธนาบทเนี่ยมาจากมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เป็นบทที่ไม่มีที่ไหนเขียนเลย แต่บทเนี่ยเป็นบทตำราโบราณที่หลวงพ่อทบท่านเคยให้เอาไว้ใช้มีวัตถุมงคลมีของดีเราต้องอาราธนาเป็นด้วยคาถาหัวใจเศรษฐีหลวงพ่อทบครับนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะอุอากาสะอากาสะอุกะสะอุอาสะอุอากะนะชาลิตินะชาลิเตหังชาลิติพระลิราชาปิยังมามะอาคัตเฉยยะอาคัตฉาหิเอหิมามานะเงินทองไหลมานะชาลิติภาวนาเมื่อเราไปเปิดกิจการหรือว่าเราไปเปิดร้านเปิดอะไรนะครับเรียกเงินเรียกทองนะครับคนเพชรบูรณ์ก็รู้อยู่เศรษฐีทั้งนั้น